ศรีศรีสุวรรณนคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภประสิทธิเม ศรีศรีแก้วคำกลอง นาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภประสิทธิเม สาธุ บ่ออยู่ไสพ่อใหญ่บ่อ
บ่บ่อยู่นี่เลยนี่
ครับสวัสดีครับผมแพนพนมไพรนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับซึ่งชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าบ่อพันขันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ตั้งอยู่ที่ระหว่างกึ่งกลางอำเภอสุวรรณภูมิและก็อำเภอพนมไพรอำเภอหนองฮีนะครับเป็นสามพื้นที่เขตติดต่อกันนะครับซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางชาวบ้านต่างเดินทางมาสถานที่ตรงนี้นะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับเจ้าปู่สุวรรณคราช และก็เจ้าย่าแก้วคำกองนาคินีนะครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณริมน้ำตรงนี้ซึ่งโบราณโบราณกล่าวมาว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นบ่อพันขัน ขึ้นเขตตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อีกฝั่งโน้นจะเป็นตำบลจำปาขันขึ้นเขตสุวรรณภูมิ ฝั่งฝั่งของบ่อพันขันฝั่งนี้หรือหลวงปู่พานภู ภูวงอยู่เขตเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลเด่นราชได้พัฒนา แล้ว ทำมีกิจกรรม พ่อค้าแม่ขายเราจะได้ขายของขายของบูชา ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของตำบลเด่นราชอำเภอหนองหีของเราหรือเสาร์อาทิตย์เด็กนักเรียนนักศึกษา
ครับ ครับ
มาต่างจังหวัดนะจะมาศึกษางานมาดูเพราะว่าสถานที่แห่งนี้
อ๋อครับ
มีการ แบบว่า ชื่อเสียง ไปทั่วแล้วก็กำลัง พัฒนาให้มันดูดีแล้วก็สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ ตำบลเด่นราชอำเภอหนองหีของเราช่วงมีแม่น้ำเต็มใช่ไหม ออกพรรษาก็มีการแข่งเรือยาว มาเซ่นไหว้หลวงปู่ของเราปู่ผ่านภูวงนะครับ
เชื่อกันว่าหากแม่นผู้ใดได้เดินทางมากราบขอพรปู่ผ่านภูวงณบ่อพันขันแล้ว ทุกๆอย่างที่ติดขัดก็จะผ่านสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ปีที่แล้วแถวนี้มันท่วมหมดเลยนะ
ครับผม
เออล้นไปหมดเลย
อ่า
ถ้าน้ำไม่ท่วมมันจะมีบ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงโน้น
ครับ
ทำไมเขาเรียกถึงบ่อพันขัน เป็นบ่อหิน แล้วมันจะมีน้ำ พุ่งขึ้นมา เราตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดเป็นร้อยขันพันขันก็ไม่หมดมันจะ
ครับผม
ออกมาเรื่อยๆ
ครับ
เขาถึงเรียกว่าบ่อพันขัน
บ่อพันขัน เรื่องเล่าต่างๆเมื่อหลายร้อยพันปีที่ผ่านมา และยิ่งได้ฟังจากคำบอกเล่าของท่านพระอาจารย์ ยิ่งทำให้ทีมงานเรา เกิดความเลื่อมใสศรัทธากับดินแดนอันมหัศจรรย์แห่งนี้ ที่มีชื่อว่า บ่อพันขัน
ปู่น้อยพระโกนาโกนาขมานอเมืองทุ่งมาทอดทอมาทอดทิ้งมนเทียนแขนเกิดเพื่อสุวรรณภูมิสว่างด้าวสวยแดนพันขันคือพันแขนคู่ไทย ขอเจริญพร ญาติโยมผู้ติดตาม รายการ ตามห้อยบุญของแพนพนมไพร ที่เพิ่นพามาเยี่ยมมาชมวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสภณแห่งนี้ อยู่บ่ไกลบ่ไกลเฮาออกจาก สุวรรณภูมิมากกะประมาณสิบกว่ากิโลถ้าออกจากพนมไพรมากกะประมาณสิบแปด สิบเก้ากิโลก็ฮอดแล้ว มามาเบิ่งนำกัน ว่ามันมีอันไหนดีๆหลายคนบอกว่าไปทุ่งกุลาไปบ่อพันขันไปดูอะไร ถ้าญาติโยมบ่มาก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังให้เบิ่ง โดยเฉพาะเขามาวัด วัดเกาะบ่อพันขันนี่ เป็นดินแดนที่สำคัญ เป็นวัดว่าศาสนาข้างในมีพระพุทธรูปใหญ่นางปางนางประธานพรข้างใต้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระสังฆราชนิกายสยามวงศ์จากศรีลังกา เพิ่นอัญเชิญมาแล้วก็มามอบให้ ในยุคสมัยที่ท่านเจ้าคุณญาณโพ เจ้าอาวาสวัดอัมพวันประธานศูนย์รวมสงฆ์ชาวอีสานสิบเก้าจังหวัดในช่วงนั้นเพิ่นนำมาประดิษฐานไว้ ก็จึงเชิญชวนญาติโยมมากราบมาไหว้หรือสิมาลูบของเสียงไทายของโบราณของสามกษัตริย์สมัยเก่า ผู้ใดมีบุญบารมีหลายเพิ่นว่ามีสมาธิจิตดีลูบมันก็สิดังเงินเงินเงินขึ้น ด้านหลังมันสิมีอยู่เกาะอีกสองเกาะเป็นเกาะสมัยโบราณ เข้าไปหันมันก็สิเป็นพวกซาก หม้อที่เป็นเตาหินเผาต้มเกลือสมัยเมื่อ สามพัน ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่อยู่หันก็สิมีนกอินทรีอินทรีแดงสองผัวเมียที่บิน ถลาให้ชมยามเช้ายามมื้อแลง แล้วก็ ออกพรรษานี่ก็สิมีพวกนกเป็ดน้ำที่มาเป็นหมื่นๆฝูงมาลง ทางข้างบริเวณก็สิเกิดเป็นทะเลบัวแดงนั่งสามารถนั่งเรือชมทะเลบัวแดงลมชมแหล่งหินตัด ชมนกเป็ดน้ำแล้วแต่เฮา สิชมกัน ได้เบิ่งได้ชมกันแล้วก็ที่สำคัญหม้องนี้นอกจาก เพิ่นสิมีความเลื่อมใสศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเชื่อกันว่าบริเวณหม้องนี้คือแปลวพญานาค ในสมัยก่อนที่พญานาคขึ้นจากพื้นบาดาลตัวนี้มาสู่กับพญานกอินทรีพ่นพิษกระเด็นกระจายไปฮอดชาวบ้านตาดูนตาเด่นออกเขาเอิ้นเนินบ้านตาเน่นปัจจุบันเพี้ยนมาเป็นบ้านตาเน่น แล้วก็พระโมคคัลลาพุทธเจ้ามีบัญชาให้พระโมคคัลลามาปราบพระโมคคัลลาก็มาเทศนาปราบพยศ จนกระทั่งว่าพญานาคกับพญาอินทรียอมเลื่อมใสศรัทธาและก็ยอมตนถวายตนไว้ในพุทธศาสนา นกพญา อินทรีก็กลายมาเป็นนกอินทรีในปัจจุบันส่วนพญานาคก็ขึ้นสู่พื้นธรณี อ่าเพิ่นก็เลยอธิษฐานจีวรนี่จีวรที่คลุมนี่คลุมกลายเป็นหิน บกตาจีวรไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก แล้วก็อธิษฐานบาทซ้ายบาทขวาเหยียบไว้และเกรงว่าต่อไปสิบ่มีชาวบ้านนี่บ่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ชำระพิษกายแต่การเกิดจากพิษของพญานาคก็เลยอธิษฐานนิ้วชี้ เกิดแผ่นหินใส่แผ่นหินเกิดรอยแตกแยกมหาสยันเท่าโคกตำเข่าชาวบ้านเรียกว่า อ่าบ่อพันขันหรือที่ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ปราชญ์กวีแห่งรัตนโกสินทร์เพิ่นมาเที่ยวสมัยต้มเกลือเพิ่นบอกว่ากูน้อยพระโกนาโกนาข้ามานอเมืองทุ่งมาทอดทอมาทอดทิ้งมนเทียนแถนเกิดเพื่อสุวรรณภูมิสว่างด้าวสวัยแดนพันขันคือพันแขนคู่ธานี มาเลยญาติโยมเขามาเที่ยวบ่อพันขันเขามาในวัดมาทำสมาธิมาแสวงบุญนำกันโดยเฉพาะญาติโยมนี่ทราบว่าเป็นสายบุญ สายบุญสายกุศลผู้ใดมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาก็มา มาร่วมกันปฏิบัติมาร่วมกันกระทำบำเพ็ญคุณงามความดีสร้างบารมีชีวิตเฮานี่เพิ่นบอกว่าเหลือน้อยเหตุจังไดเฮาสิสามารถ หยิบฉวยจับถือโอกาสปฏิบัติให้สั่งสมบุญของเจ้าของไว้ในชาตินี้ เมื่อเฮาเฮ็ดคุณงามความดีนี่ไว้หลาย อ่ามันก็สิร่วมกันเป็นพลังเป็นพลังเป็นเดช ให้เฮาไปสู่ภพภูมิที่ดีได้เกิดในสวรรค์ อ่าหรือเกิดมาเป็นมนุษย์ก็สิสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ด้วยบริวาร อ่าสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติต่างๆนานาเกียรติยศชื่อเสียงก็สิมีก็ขอ อวยพรให้ญาติโยมที่ติดตามรายการนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร